สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ พี่อ้อยจะมาให้ดูเสื้อที่พี่อ้อยทำเนาะ ก็พี่อ้อยทำมาได้ ครึ่งตัวกว่าแล้วนะคะ ครึ่งตัวกว่าแล้วเนาะ ตรงนี้เป็นสีโอรสนะคะ แต่พี่อ้อยถ่ายบนห้องตอนกลางคืนนะคะ แสงไฟนะคะจะไม่เห็นตรงนี้เนาะ ดูจะไม่สีจะไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะคะ เอาไงดี หรือพี่อ้อยจะถ่ายพรุ่งนี้กลางวัน ดูตอนนี้ก่อนละกันเนาะ ตรงที่มีเข็มกัดนี่นะคะ ที่พี่อ้อยกัดเอาไว้นะคะ ตรงสองข้างนี้เนาะ ตรงสองข้างนี้คือช่วงแขนนะคะ ช่วงแขน เพราะว่าเดี๋ยวพอทำถึงตรงนี้พอเสร็จตัวปุ๊บนะคะ พอตัวเราได้ระยะพอดีแล้วว่าเราชอบความยาวเท่านี้ หรืออะไรประมาณนั้นนะคะ เราค่อยมาทำแขนต่อนะคะ แล้วค่อยมาต่อแขนอีกทีนึงนะคะ ตอนนี้ก็ยังทิ้งช่วงอยู่นะคะ ตรงนี้จะเป็นลายสับปะรดนะคะ ลายสับปะรดนะคะ เห็นไหมคะ ช่วงแขนเนาะ เดี๋ยวก็จะต้องมาต่อให้เป็นแขนออกมานะคะ ต่อจากช่วงนี้มา แล้วก็เดินลูกต่อดอกออกมาเหมือนเดิม ให้พอดีที่เราต้องการว่าเราจะทำแขนสั้นแขนยาว หรือเราจะทำแขนสามส่วนนะคะ แล้วค่อยมาต่ออีกทีหนึ่งเนาะ ได้หนึ่งกลุ่มนะคะ เป็นด้ายพี่อ้อยซื้อด้ายเป็นกลุ่มใหญ่อย่างนี้เลยนะคะ เป็นกลุ่มใหญ่นี้เลย ก็เสื้อหนึ่งตัวนะคะ ด้ายจะเหลือเนาะ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะสีนี้นะคะ สีนี้พี่อ้อยเคยถักไปแล้วเนาะ ถักไปแต่ว่าจะเป็นอีกลายหนึ่งตอนนั้นทำให้แม่ดองนะคะทำให้แม่ดอง ก็จะเป็นอีกสีนี้แต่เป็นอีกลายหนึ่งอันนั้นจะเป็นลาย ไม่แน่ใจว่าเป็นลายพัดหรือลายอะไรเนาะพี่อ้อยจำไม่ได้ จะเป็นลายที่พี่อ้อยจะมาลงให้ดูแล้วกันเนาะแต่ที่พี่อ้อยลงก็จะเป็นอีกสีหนึ่งเหมือนกันนะคะ แต่จะเป็นลายเดียวกันกับที่ถักให้แม่ดองนะ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสับปะรดตัวเล็กนะคะ ช่วงบนเนาะต่อจากคอลงมาก็จะเป็นสับปะรดตัวเล็กนะคะจำนวนลูกจำนวนโซ่นะคะ ก็ช่วงนี้นะคะจะเท่ากันหมดนะคะ จนมาถึงตรงนี้นะ ก็จะค่อยๆขยายนะคะ ค่อยๆขยาย อย่างตัวข้างบนเนี้ยอาจจะพันหัวเข็มครั้งเดียวนะคะ ตรงนี้จะพัน2ครั้งนะคะ ก็จะเห็นว่าตัวสับปะรดจะใหญ่ขึ้นนะคะ ตัวลายจะใหญ่ขึ้น อันนี้พัน2ครั้งนะคะ พันหัวเข็ม2ครั้ง แต่ตรงช่วงนี้นะคะ ตรงช่วงนี้จะ ไม่ได้พันหัวเข็มเนาะ ก็จะครั้งเดียวควักเลยนะคะ ก็ พูดง่ายๆตามภาษาของคนที่ถักเสื้อนะคะ ก็คือตัวนี้จะเป็นพอ1คอนะคะ ตัวนี้จะเป็นพอ2คอนะคะ แล้วตรงนี้ก็เป็นโซ่5นะคะ แล้วก็มาลง X ตรงนี้ สมมติว่าตัวเล็ก พี่อ้อยใช้โซ่3นะคะ ตรงดอกเล็กเนี่ยใช้โซ่3พอเริ่มเป็นดอกใหญ่ก็จะมาเป็นโซ่5นะคะ ก็จะเห็นว่าดอกใหญ่ขึ้นนะคะ เรื่องงานฝีมือเนาะพี่อ้อยคิดว่า ถ้าหลายๆคนมีใจรักนะคะ พี่อ้อยคิดว่าทำได้นะคะ มันไม่ยากเนาะ เดี๋ยวนี้จะมีหลายๆคนที่สอนใน Google นะคะ พิมพ์เข้าไปใน Google ใน YouTube อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต้องการเสื้อลายไหนดอกแบบไหนอะไรยังไงนะคะ พิมพ์เข้าไป search หาในนั้นได้เลยนะคะ จะมีอาจารย์หลายๆคนที่สอนเนาะ ของพี่อ้อยก็ ศึกษามาจาก YouTube เหมือนกันนะคะ ก็ เป็นอาจารย์สองท่านเนาะ ท่านแรกก็จะทำเป็นลายพัดนะคะ พอท่านนี้ก็เราก็จะมาทำเป็น ลายสับปะรดนะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วยังไงนะคะ พี่อ้อยก็จะมาให้ดูอีกทีหนึ่งตอนเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ ต่อแขนต่ออะไรเรียบร้อยแล้ว ยังไงพี่อ้อยก็จะมาถ่ายคลิปให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันนะคะ แล้วก็พี่อ้อยฝากช่องหลานชายนะคะ ตอนนี้น้องซีมีคลิปใหม่นะคะ ช่วงนี้เขาจะลงคลิปบ่อยหน่อยนะคะ ก็เข้าไปเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เด็กน้อยอยากทำช่องเนาะ ส่งเสริมสนับสนุนหลานนะคะ แล้วก็มาบอกพี่อ้อยเนาะ ว่า เข้าไปชมคลิปหลานกี่คลิปกี่คลิปอะไรประมาณนี้นะคะ มาบอกพี่อ้อยได้เลยนะ แล้วเดี๋ยวพี่อ้อยกลับไปขอบคุณให้นะคะ เพราะว่าหลานหรือว่าแม่ของเขาอย่างเงี้ยเขาทำงานนะคะ เขาไม่มีเวลา เข้ามาดูแลในส่วนนี้เนาะ พี่อ้อยก็จะไปขอบคุณแทนหลานแล้วก็ลูกนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ